เขาจะได้รู้น้องพ่อจางเขาเนี่ยรักแม่จางเขาแค่ไหนเ <c oughs> ขาจะได้รู้น้องพ่อจางเขาเนี่ยรักแม่จางเขาแค่ไหน <c oughs> เราสองคนไปเที่ยววันนี้ไหมครับตั้งแต่เราแต่งงานเนี่ยเราสองคนก็ทําแต่งงานยังไม่ได้ทำในมูลกันเลยอะ่ะเผื่อจะได้ลูกหนึ่งสักคนนี่ไหมเราสองคนไปเที่ยววันนี้ไหมครับ ตั้งแต่เรากต่งงานเนี่ยเราสองคนก็ทําแต่งานยังไม่ได้ทำนิมูลกันเลย<ม> <c oughs> อ่ะเผื่อจะได้ลูกอีกสักคนเห็นไหม